ผลิตภัณฑ์ ซี พี True ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก ธุรกิจ ห้า ดาว อิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัด บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
โอ้ยาวจริงๆนะครับฝ่ายแดง กรังปรีน้อยนะครับในขณะที่เขาตะเวเตี้ยสั้นกว่าแต่อาวุธนั้นถือว่าหนักแรงนะครับทั้งหมัดทั้งศอกไฟนี้ก็น่าจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะหมัดศอก ขยับเข้าไปครับ กรังปรีน้อยยาวกว่าแล้วก็ชิงเดินด้วยนะครับมีลูกถีบนำไปก่อนไหนนี่แทงเจ็บนะครับผ่านสายตาแฟนมวยกันมาหลายไฟแล้วนะครับกรังปรีน้อย
อ่ะยกแรกครับเห็นโอ้ยเตะขาครับ อ่ะเขาตะเวนี้อาวุธหนักเลยนะครับ เกือบจะยี่สิบแล้วด้วยนะครับ ไม่ใช่มวย เด็กๆนะครับเขาตะเว สิบแปด สิบเก้าแล้วครับส่วนกลางปีน้อยนี่ สิบห้าหยกหยกครับ นะเพิ่งจะผ่านการชกสองนาทีมา ไม่กี่เดือนนะครับสำหรับกลางปีน้อยหนึ่งร้อยสามครับโตวันโตคืนนะครับ แล้วก็คู่ต่อไปนี่ห้ามพลาดเลยครับคู่เอกช่วงแรกของเราครับตัดเชือกนะครับไปชิงแชมป์พลายทีวีหนึ่งร้อยสองที่ว่างครับเพราะว่าทัพไทยนี่สละแชมป์ไปครับ เพชรสองห้ายืนรอผู้ชนะระหว่างบั้งไฟพิฆาตกับมรกตดำคู่ต่อไปครับ ผู้ชนะก็จะชิงแชมเปี้ยนในเดือนประมาณกุมภานะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด รูปร่างสูงครับโอ้ลื่นครับมาจะถีบเขาครับเขาตะเว หนึ่งร้อยสามครับ กลางปีน้อยดูรูปร่างโครงสร้างแล้วต้องบอกว่าหนึ่งร้อยสามไม่น่าจะเตี้ยวกับใครแล้วครับ มีหมัดด้วย แต่คู่นี้ก็เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ที่จะมีโอกาสชนะน็อกกันนะครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
นี่หนักแรง สองไฟก่อนนั้นชนะน็อกมานะครับทั้งสองไฟแล้วก็มาพลาดท่าแพ้โรเบิร์ตในไฟล่าสุด มาดูว่าไฟนี้จะแจ้งเกิดได้หรือเปล่านะครับตัวเล็กแต่หัวใจนะใหญ่อยู่แล้วนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วครับวันนี้จะเสียเปรียบก็เพียงรูปร่างช่วงชกนะครับในนี่แหละครับมีหมัดมีศอกแล้วก็มีแข้ง ขยับเข้าหาโอ้โหดูเก๋าเกมใช้ได้นะครับที่เขี่ยล่างก่อนแล้วก็ออกแข้งขวาออกได้หนักด้วยนะครับเขาตะเว กลางปีน้อยประมาทไม่ได้นะครับยาวใหญ่กว่าเขาจริงครับ
อ่ะตัวใหญ่ตัวยาวนี่ก็เป้าใหญ่ด้วยนะครับ อ่าถ้ายังไม่เดินนี่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เขาตะเวได้ได้เจาะก่อนครับ อ่าเจาะได้ไม่ได้ครับจากยะลาครับมาไกลแต่ว่าซ้อมอยู่ทาวอินทาวนะครับ วงในยกได้ไหมเสียไปครับตีคืนมาอ่ะในโอ้โหในแหม่ช่วงขาแกยาวอะครับทางด้านกลางปีน้อย แต่ว่าต้นๆ เขาบอกว่าเขาตะเวนี่เปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนี่รู้เรื่องเลยนะครับ อ่าคู่นี้อย่าลุกไปไหนครับ ชกสามนาทีพักสองนาทีนะครับ คู่ที่สามในช่วงแรกของเรานะครับถ่ายทอดทาง True for You ครับแล้วก็คู่ขนานทางแอปพลิเคชัน Prime ที วี รูปร่างอาจจะสูงนะครับแต่ว่าน้ำหนักเท่ากันครับหนึ่งร้อยสามปอนด์ ต้องบอกว่าพิกัดหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ตอนนี้นี่กลายเป็นพิมพ์นิยมอะครับ ชุดพวกทัพไทยชุดพวกเพชรสองห้าบังไฟพิฆาตมรกตดำนี่ อยู่ในน้ำหนักนี้หมดนะครับพี่บอล
ครับอ่านี่ครับมา ที่สำคัญมีเข็มขัดรุ่นพินเวทครับของพายทีวีเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของยอดนักชกในรุ่นเล็กนี้ครับมาตัด ล้มก้นจำเบ้าไปเลยครับกรังปรีย์น้อยแต่ก็ไม่สนครับแกก็เดินเบียดเดินติดเข้าไปครับดูครับนอกกับในนอกกับในมาหาเรื่องจิ้มหมัดไปก่อนนี่ครับโอ้ยอ้าวครับในมาจับได้แต่ว่าไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับเขาตะเวนี่ครับอาจารย์ปรวัตรแขกสินทรดึงแกแยกออกมาก่อนปลายยกสามขยับขยับอือหืออ่ะติดบังครับ นี่ครับคืนด้วยกำปั้นแล้วก็ในอือหือประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี นี่ครับธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทรศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ขอขอบพระคุณครับ
ยาฉีดนี่มาไหลกำปั้นด้วยนะครับเขาตะเว ว่าเดินชนมวยตัวใหญ่เลยนะครับในนี้ก็มีจังหวะกดแขนแล้วก็สับศอก เอาละครับแบบนี้นี่สนุกแล้วครับเดินช้าไม่ได้นะครับกรังปรีย์น้อยพยายามจะเสียบแม่โดนแทงแล้วคาไว้นี่นะครับจังหวะสับศอกออกได้เร็วเลยนะครับเขาตะเวในตัวเล็กจะขึ้นบนด้วยนะครับไม่ยอมให้ตีง่ายๆเหมือนกันแต่กรังปรีย์น้อยนี่เวลากระทุ้งได้ก็กระทุ้งหนักๆเลยครับ
โอ้ไม่ใช่งานง่ายของกรังปรีย์น้อยเหมือนกันนะครับนอกกับในครับแต่ถ้าจับได้นี่จะเป็นเกมของกรังปรีย์น้อยครับอ่ะเขาตะเววันนี้มาสู้ทุกอย่างพี่ฮิปปี้สั่งลุยครับเดินเสียบอ้าววงในวงในแลกเข่ากันอยู่ครับตั้งแขนไล่แขนโอ้ยศอกซ้ายว่าโดนไปหลายจังหวะแต่ว่ายังอยู่ได้เอาอีกทีหนึ่งครับว่าย้ำไปที่เดิมมาฟันฟันมาแต่ว่าเหนียวครับยังไม่มีแผลแตกนะครับ
<laughs> นี่ครับ มาวัดกันเลยครับนอกกับในครับมากรังปรีย์น้อยรูปร่างดีมาวงในเหนียวหนึบแต่ว่าก่อนจะเข้าไปจับได้มาฝ่าดงอาวุธเข้าไปก่อนมาแต่ถ้าจับได้จับได้มาแต่ว่าดูมาไล่แขนไล่ขาสู้อยู่ครับเขาตะเวอ้าวนี่ครับในมาขวางเสียบเขาตะเวโต้โอ้ยตอนนี้มาเดือดแล้วครับ
โอ้โหพยายามจะขวางสู้เหมือนกันนะครับเขาตะเวจะเสียเปรียบรูปร่างเลยครับกรังปรีย์น้อยก็ชนเข้าไป เดินก็จริงนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับโดยเฉพาะศอกซ้ายนะครับของเขาตะเวเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับ ขยับไอ้โอ้โหแต่ว่าจับได้นี่อันตรายนะครับจับได้นี่แทงหนักๆแล้วก็แทงแรงด้วยนะครับกรังปรีย์น้อยเอาละครับตีกันไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนนะครับในช่วง กลางยกปลายยกที่สามครับ
โอ้แม่คู่นี้นอกกับในวัดกันเลยอะครับเอาโดนโดนหมัดโดนหมัดโดนหมัดกลางปีน้อยเอาติดตัวตั้งไว้เขาตะเวตั้งไว้ครับมาอีกคนหนึ่งนี่โอเพลงเข่าขวางขวางมาดูครับจังหวะขวางนี่คอพับคออ่อนเลยครับโอ้วัดกันเลยครับนอกของนายในของเราครับพี่บอล
ครับดูครับโอ้โหดูครับเอาเบียดติดชิดในเข้าไปกลางปีน้อยอ่ะเขาตะเว โอ้โหมาแต่ถ้าจับได้น่ากลัวครับอือหือแต่ว่านี่ครับ โอ้ยอือหืออ่ะมาปลายยกปลายยกสามครับ
เตะเตะไว้อ่ามันใกล้เชือกอะครับ กรรมการก็ต้องงัดออกมา อีกจังหวะหนึ่งครับ เดินต่อโอ้ศอก ว่าแกก็โดนเยอะแต่เฉยอะครับกลางปีน้อยอ่าตีเข้าไปครับ บิดบด ว่าทำท่าทำท่าจะอ่อนระโหยโรยแรงไปเหมือนกันนะครับเขาตะเวพอเจอในอะครับ
อืมอ่านี่ครับมา เบียดเสียดสีแล้วโอ้โหดูครับรูปร่าง มาน่ากลัวจริงๆครับกลางปีน้อยเขาตะเวไม่ใช่ว่าชกไม่ดีนะครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้ครับ มาจะพลิกบทกลับมาเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ได้หรือเปล่าโอ้โหแต่ว่าดูเนี่ยครับมาแป๊บแป๊บแกถึงตัวแป๊บแป๊บแกถึงตัวอีกแล้วครับโอ้โหแล้วนัวเนียไปนัวเนียมานี่มาทำให้ เจ้าเขาตะเวนี่ พละกำลังลดน้อยถอยลงไปพอสมควรเลยครับ
อืมมีหมัดมีศอกอาวุธลับไหมครับ ในนี่โอ้
ครับพร้อมด้วยคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่น้ำจิ้มดาบรันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อยพร้อมด้วยคาชินบาร์นะครับคาชินบาร์โดยคุณหนุ่มบางกระดีนี่ตั้งอยู่ถนนพานกตัดใหม่ก่อนถึงปอกุ้งเผาเรียนเชิญที่คาชินบาร์โดยคุณหนุ่มบางกระดีอ้าวตอนนี้ตามกันต่อยกสุดท้ายครับ
กังปีน้อยก็ไม่ประมาทนะครับพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในไปเรื่อยนะครับรู้นะครับว่าอาวุธยังหนักอยู่นะครับของเขาตะเวแม่ทั้งหมัดทั้งศอก
อุ้ย
โดยเฉพาะศอกนั้นถือว่าอันตรายเลยนะครับต้องเบียดปล้ำในล็อกเอาไว้ไม่เปิดช่องไฟให้เขาตะเวนั้นต่อยหมัดสับศอกได้ถนัดแล้วครับ
ศอกนี่โดนไปนับไม่ถ้วนเลยนะครับกลางปีน้อยแต่ไม่มีอาการหยุดเลยครับแล้วก็ไม่มีแผลแตกด้วยครับ โอ้โหคึกจริงๆเลยครับวันนี้กลางปีน้อยศิษย์ออสพิบูลครับ ว่าแกเดินปิดช่องไฟรู้ดีแหละครับว่าเขาตะเวนี่ลูกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกดีนะครับไม่ให้หายใจเลยครับ ติดอย่างเดียวยกสุดท้ายติดอย่างเดียวครับ ถ้านอกนอกให้ให้พี่แต่ในนี่ผมขอครับ โอ้ถ้าจับได้เมื่อไหร่นี่แข็งแรงมากอะครับกรังปรีน้อย อ่ะเวลาเหลืออีกหนึ่งนาทีกับสี่สิบวิครับ เขาตะเวเอายังไงดีครับ เดิน อัดฉีดก้อนโตเลยครับ หนึ่งแสนนี่ขั้นต่ำเลยนะครับอัดฉีดอ่าถ้าถ้าต่อยหมัดฟันศอกนี่ ถือว่า ได้เชียร์ครับ
อือหือแต่ว่าดูครับแหม เจ้ากังปีน้อยเพิ่งจะมาผ่อนเองครับอือหือ ว่าเขาตะเวก็แบบ ว่าประเภทฝีมืออาวุธหนักแรงแต่ว่านี่ครับโอ้ยตอนนี้ แหมพอเขาตะเวจะแรงจะแรงขึ้นมากังปีน้อยแหมก็ไม่รับครับก็เดินชิงทำเหมือนกัน อ่ะนี่ครับอีกประมาณหนึ่งนาทีเขาตะเว ซ้ายแตะซ้ายแตะตอนนี้ต้องเล่นของหนักแรงแล้วครับต้องลงทุนแล้วครับ
นี่ก็ถือว่าสู้ยิบตาเหมือนกันนะครับเขาตะเว แม่ทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกพยายามจะฮึดอยู่แต่ด้วยรูปร่างนะครับ โดนต่อโดนนะครับทีต่อทีนี่ทำท่าจะหยุดจะช็อตจะยอมไปเหมือนกันเอา ขยับเข้าไป ทำเรื่องมาที่มุมนะครับ ทางฮิปปี้สิงห์มณีนี่บอกเอาอีกนะครับให้เดินให้ชนต่อไปต่อยหมัดไปเรื่อย ดูนะครับจะมีหมัดพระเจ้าหรือเปล่านะครับในช่วงปลายยกสุดท้าย
มีหมัดแย็บด้วยครับกรังปรีน้อย วันนี้เตรียมมาหลายขนาดเหมือนกันครับไม่ได้เตรียมแต่เข่ามา แล้วก็ฝากคนทำมวยภาคใต้นะครับ ป่าตองภูเก็ตอย่าลืมครับ สนามมวยน้องใหม่ที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงครับ เอ็มอารีนา ทำการแข่งขันทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับที่ป่าตองภูเก็ตครับ ใครที่อยากจะส่งมวยมาร่วมทำการแข่งขันก็สามารถติดต่อพี่เปิ้ลนครได้เลยนะครับ ที่ป่าตองภูเก็ตครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ชาวไทยชาวต่างชาตินะครับติดต่อได้เลยนะครับพี่เปิ้ลนครครับ เอ็มอารีนาที่ป่าตองภูเก็ตเดี๋ยวดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับนี่เป็นคู่ที่สาม ถ่ายทอดทาง True for You นะครับช่วงแรกของเรา สุดท้ายท้ายสุดครับไปที่มุมแดงครับกรังปรีน้อยศิษย์อ๊อดพิบูลครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี